ทุกคนวันนี้ก็เป็นกิจวัตรอีกวันหนึ่งนะที่แม่หมอนัดตัวแทนออกมา train นอกสถานที่นะ ซึ่งอาทิตย์หนึ่งเนี่ยแม่หมอก็จะนัดตัวแทนออกมา train นะคะ ตัวแทนที่อยู่ในจังหวัดเดียวกันพื้นที่เดียวกันที่สามารถเดินทางมาเจอตัวเป็นแล้วก็มาเรียนแบบจับมือทำได้นะ อันนี้ก็จะเป็นตัวแทนใหม่นะ พี่เขาก็เพิ่งเข้ามาในแบรนด์นะคะ แล้วก็ เป็นคนที่ผิวแพ้ง่าย แล้วเขาก็จะปรึกษาค่อนข้างจะเยอะนะ ก็อยากเดินทางที่จะมาพูดคุย แล้วก็มา train เอง แล้วก็อยากจะทำแพลตฟอร์มอื่นๆเป็นด้วยอะค่ะ ก็เลยมาให้ train ด้วยตัวเองนะ เริ่มต้นเราก็สาธิตให้ดูสินค้าแล้วก็เทคนิคต่างๆนะ แล้วก็จับมือทำต่างๆเลยนะ ซึ่งเราจะต้องดูตัวแทนด้วยนะว่า แต่ละคนถนัดอะไรนะคะ เราก็ต้อง train ตัวแทนตามความถนัด แล้วก็ความสามารถของเขาด้วยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะ train ให้ Area Manager ด้วยนะคะ ก็มีการนัดมาพูดคุยกัน train แบบตัวต่อตัวเลยนะ แล้วก็ train ให้ตัวแทนย่อย แล้วก็จะมีการสอนในกลุ่มด้วยนะคะสำหรับคนที่ไม่สามารถเดินทางมาได้นะ การสอนก็ถ้าเจอตัวเป็นก็จับมือทำนะ แล้วก็จะมีแม่ทัพแม่ทีมมีโค้ชต่างๆ มาสอน บางทีบอสก็สอนเองด้วยนะคะ ทุกคน ใครอยากจะให้แม่ train นะ ก็พิมพ์ชื่อเล่นแล้วก็จังหวัดนะ แล้วก็มาเจอกันนะคะทุกคน